อ่ะคุณผู้ชมคะจากข่าวนี้ก็ดูแล้วก็ชุ่มใจแต่ข่าวนี้บอกเลยว่าเป็นข่าวดีสำหรับสาวๆจ้ะ
ค่ะ
อืม
กรี๊ดได้กรี๊ดออกมาเลยเพราะว่า
อู้ ค่ะ
เดี๋ยวคุณจะกรี๊ดดังกว่านี้
ยังไง
มีข่าวแว่วมาว่าพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์เตรียมคว้าไมค์เซอร์ไพรส์บนเวทีอะเธอ
ค่ะ อันนี้กินได้ยัง
กรี๊ดได้เลยนี่
โอ๊ ย
กรี๊ดได้ก็กรี๊ดออกมาเลยเพราะว่ามีข่าวลือเล็ดลอดออกมาว่าพี่ติ๊กของเราเนี่ยเตรียม big surprise คว้าไมค์กระโดดขึ้นเวทีประชันกับหกหนุ่มวง proxie
มาเลย
คือวงนี้เป็นบอยแบนด์ที่พี่ติ๊กเขาปลุกปั้นมาเองกับมือเธอก่อนหน้านี้เห็นคลิปใช่ไหมล่ะที่พี่ติ๊กเนี่ยเขาเซอร์ไพรส์ไปแล้วยอมมาเต้น
ถูกต้อง
TikTok กับน้องๆคราวนี้วง proxie เขาจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ปลายปีใช่ไหมหลายคนก็เลยทั้งลุ้นทั้งเชียร์ให้พี่ติ๊กเจ้าป่าของเรามาโชว์สเต็ปเท้าไฟกันอีกสักรอบบนเวทีจะเป็นไปได้ไหมลองไปฟังเสียงดูค่ะ
เราก็ต้องยอมพ่อครับผมเราสู้เขาไม่ได้ตั้งแต่ความหล่อของพ่อแล้วครับตั้งแต่ความหล่อของพ่อแล้วครับ อุ้ยอันนี้ทุกคนต้องรอติดตามนะครับพี่ติ๊กอาจจะขึ้นไปเต้นกับพวกเราก็ได้นะครับ
โอ้โห
โอ้โฮ
หล่อออร่ากันมาเลยเนาะอย่างกับพกหลอดไฟกันมาเองอะไรขนาดนั้นน่ะหล่อจังอ่ะคุณผู้ชมขางานเดียวกันนี้พี่แจ๊กกะลีนของเราไปปะกับคู่จิ้นสุดฮอตซีนุนิว
โอ้โฮ
อุ๊ยน่ารัก
เนี่ยคุณผู้ชมขาเฮียซีเนี่ยเขาคว้ารางวัลหนุ่มเจ้าเสน่ห์อุ้ยงานนี้ทำเอานุนิวอดปลื้มใจไม่ได้จริงๆและต้องบอกเลยนะว่าคู่ซีนุนิวเนี่ยเขาน่ารักน่าเอ็นดูสุดๆมีงานพรีเซนเตอร์งานโชว์อู้เยอะแยะมากมายหลายคนก็แซวว่าเนี่ยเป็นคู่จิ้นหมื่นล้านไปแล้วหรือเปล่าเอาจริงหรือเปล่าไปฟังดูค่ะ
อืม
หมื่นล้าน
หมื่นสาธุครับขอให้มีเงินหมื่นล้าน
เอาเฮียขอร้อยล้านก่อนแล้วกัน
เมื่อกี้ตอนเฮียเดินขึ้นไปรับรางวัลก็ยังแซวแซวเล่นๆว่าอ่าพ่อหนุ่มเจ้าเสน่ห์
เนี่ยแซวเล่นๆจะพูดอะไรผิดหมดเลยตอนหลังอะ
เสน่ห์ของเฮียอยู่ตรงไหนจริงๆก็ ทั้งหมดแหละครับคิดว่าเป็นเอ่อเสน่ห์ที่เป็นเฮียละกันครับที่เฮียเป็นเฮีย
แสดงว่ามีเสน่ห์ทุกตรงทุกอย่างแบบนั้นเลย
ก็ก็ได้ครับ
น่ารักเนาะ
ก็ได้ครับ
น่ารักมากเลยอ่ะเข้าใจเลยว่าทำไมเป็นคู่จิ้นที่ทำเงินได้เยอะเพราะว่าคู่นี้เขาอยู่ด้วยกันแล้วแบบเคมีมันได้แล้วมันน่ารักจริงๆ
ไม่ติด อืม ค่ะน่ารักทีเดียวนะคะ
อืม
รอติดตามผลงานต่อไปคุณผู้ชมค่ะ